อ้อมพิยดาเลี้ยงลูกมีกฎเหล็กไม่เหมือนใคร เผยอีกหนึ่งมุมของคุณแม่ดาราสาวสุดเก่ง อ้อมพิยดากับแนวทางการเลี้ยงลูกแบบธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ที่หรูก็อยู่ได้ หรือที่เป็นไม้ๆก็อยู่ดี ทำในสิ่งที่ชอบและมีความสุขกับทุกวัน เรียกได้ว่าดาราสาวคนสวยคนนี้ต้องยกให้เป็นซูเปอร์มัมเลยก็ว่าได้ สำหรับคุณอ้อมพิยดา จุฑารัตนกุล ที่มีหน้าที่เป็นทั้งนักแสดงพิธีกรและผู้จัดละคร แต่ก็ยังทำหน้าที่คุณแม่ซึ่งเลี้ยงลูกสาวสุดที่รัก น้องนาวาได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งนี้การเลี้ยงลูกของดาราหรือคนทั่วไป มักจะแตกต่างกันอยู่แล้ว ซึ่งสำหรับบ้านของคุณอ้อมนั้นจะเป็นอย่างไร ได้แอบไปสัมภาษณ์ล้วงเคล็ดลับประสบการณ์การเลี้ยงลูก ให้เป็นเด็กน่ารักแบบน้องนาวามาฝากกัน เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งแนวทาง และให้คุณพ่อคุณแม่ คนธรรมดาทั่วไปได้เรียนรู้ถึงการเลี้ยงลูกของดารา ครอบครัวคนดัง ที่ปัจจุบันค่อนข้างเป็นที่สนใจจากสังคม โมเมนต์ที่ประทับใจที่สุดของครอบครัวมีทุกวัน โดยเราจะทำทุกวันให้เป็นปกติ และมีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เวลาคิดถึงก็ส่งรูปให้กัน ไปทำงานกลับมาก็ได้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้ว โดยเฉพาะช่วงก่อนนอนก็จะมีคุยกันหัวเราะแล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็หลับไปพร้อมกันก็มีความสุขแล้ว อยากให้น้องนาวาเข้าวงการไหม ถ้าเลือกได้คือไม่อยากให้น้องเข้าวงการ เพราะเราอยู่ในวงการเรารู้ว่ามันเป็นยังไง เหนื่อยแค่ไหน และสมัยนี้ก็ยากที่จะเข้า และเขาไม่ใช่เด็กที่จะแสดงอะไรได้แบบนั้น หรืออาจจะชอบอยากทำเบื้องหลัง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เพราะเขาเพิ่ง7 ขวบ แต่ก็ชอบเต้นชอบร้อง ซึ่งตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากเป็นหมอ แต่จะเป็นหมอที่รักษาเฉพาะในครอบครัวเราแล้วก็คนแก่ อ้อมก็บอกว่าโอเค แล้วถามต่อว่าแล้วลูกจะเอาเงินที่ไหนมากินข้าวซื้อของใช้ เขาก็บอกว่าเราก็ใช้อย่างประหยัดสิแม่ แล้วนาวาก็จะไปเป็นนักร้อง คือจะเอาเงินจากนักร้องมาเลี้ยงตัวเอง แล้วก็เป็นหมอรักษาฟรี แต่ก่อนหน้านี้ก็บอกอยากเป็นนักท่องเที่ยว เพราะไม่อยากทำงานอยากเที่ยวอย่างเดียว แล้วก็บอกว่าหาเงินจากการถ่ายไงแม่ ถ่าย YouTube อ้อมก็บอกว่ามันไม่ใช่ที่เราจะได้สินค้าทุกอย่าง แล้วมันจะ support YouTube นาวาได้ทั้งหมดนะ ก็คอยจะบอกคอยสอนเขาด้วย เพราะเดี๋ยวจนกว่าจะโตก็จะเปลี่ยนเป็นล้านๆอย่าง คุณแม่มีกฎที่ซีเรียสมาก 3 เรื่อง การนอนห้ามเกิน 2 ทุ่ม ต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ เรื่องเรียนต้องเรียนให้ดี เรียนไม่ดี ก็จะไม่ได้ทำกิจกรรมที่ตัวเองอยากทำ มีกิจกรรมที่เราบังคับให้เรียนวิชาหลักๆต่างๆ นอกนั้นออกกำลังกายที่เหลือแล้วแต่เลย